ค่ะนะคะกัปตันโบนะคะจะพาทุกคนนะคะไปเกาะโรงหนังนะคะ เพื่อไปดำดูปลานีโม่ค่ะ ไปค่ะ ป้าเรากำลังจะลงไปถ่ายกับนีโม่กันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็พาแม่กับป้านะคะ มาเที่ยวกันที่สัตหีบค่ะ ครั้งนี้นะคะก็มาแบบ ปุบปับทัวร์อีกแล้ว
ใช่
<laughs> เลยเหล่าสมาชิก ก่อนเข้าโรงแรมก็มาแวะที่ร้านอะไรคะก่อน
เพื่อนทะเลจ้าก่อนเข้าที่พัก
ก่อนเข้าที่พักมาแวะกันที่ร้านเพื่อนทะเล
ก่อนเข้าที่พัก อาหารเพื่อนทะเล
รสชาติเป็นไงคะป้า
ก็พอใช้ได้ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
กินรองท้องก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตามร้านต่างๆอีกทีนึง แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูเนาะก็ประมาณแบบอยู่ริมทะเลแบบนี้เลย แต่ทะเลที่นี่ก็ยังไม่เห็นถึงความใสเท่าไหร่นะป้านะเพราะตรงนี้เหมือนเป็นแบบคล้ายๆพวกหมู่บ้านชาวประมงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือท่าของคนอิ่มแล้วใช่ไหมคะ <laughs> โอเค แล้วไปที่พักกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ ที่พักของเรานะคะ วันนี้เรามาพักกันที่มันตราวิลล่ารีสอร์ทบางเสร่นะคะ แล้วก็ที่เนี่ย แตกต่างจาก รีสอร์ทที่อื่นนะคะ ตรงที่เขามี สระว่ายน้ำอยู่ด้านข้างแบบเหมือนลายล้อมเลย เดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูนะคะ เพราะว่าพูดอย่างนี้คงจะนึกไม่ออก แล้วก็เขาก็จะมีเมนูอาหารนะคะ แล้วให้เราโทรสั่งได้เลย ก็คือจะมาส่งที่หน้าห้องพักเลย ส่วนห้องพักของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ชื่อห้องพริมโรสนะคะ ห้องที่ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย มันเขาก็จะติดกันอะแล้วก็จะมีแบบเหมือน มากันแบบครอบครัวเยอะ แล้วก็จะมีปาร์ตี้กัน แล้วก็มีเด็กๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าจริงๆ ถ้าเรามากับครอบครัวหรือแบบเพื่อนๆฝูงอะไรเงี้ย เป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ย ก็คงจะโอเคมากๆ มันใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย ติดกันอะไรอย่างเงี้ย สั่งข้าวมากินเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกไป ดำน้ำกันที่แสมสารนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบไฮไลท์ของสัตหีบตอนนี้เลยนะคะ ก็คือว่าจะเป็นน้ำที่ใสมากๆ แล้วก็ดำไปดูปลานีโม่ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นทริปแรกนะคะ หลังจากที่โบได้ไปเรียน freedive มานะ แล้วก็อยากจะมาลองกับที่แสมสารเป็นที่แรกเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าการกั้นลมหายใจลมเดียวเนี่ยที่เรียนมากับปั้นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น เพจของครูปั้นให้นะคะ ว่าไปเรียนที่ไหนมาเหมือนกับการที่เราไปเรียนมารู้สึกว่าแบบเราต้องได้ลองใช้เราถึงจะคล่องกับการที่เราจะกั้นลมหายใจได้มากขนาดนั้นนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะดำไปดูสิ่งสวยงามใต้ท้องทะเลเนาะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ เช้านี้นะคะก็เดี๋ยวโบจะไปเที่ยวที่เกาะแสมสารนะคะเพื่อที่จะไปดำน้ำนะคะตามที่เมื่อวานได้บอกเอาไว้เนาะเราก็ใช้บริการนะคะขึ้นเรือวันนี้นะคะของบริษัท Frogman นั่นเองนะคะซึ่งบริษัทนี้นะคะคือโบก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกที่เลือกของ Frogman นะคะเพราะว่าดูรีวิวนะคะใน Facebook แล้วก็ รีวิวจาก คนที่เคยมาใช้บริการนะคะก็คือเห็นบอกว่าพี่เขาเนี่ยมีบริการถ่ายรูปใต้น้ำบนบกบนเรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบสวยมากๆอ่ะเราก็อยากมีภาพใต้น้ำกับเขาอะเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่นี่นะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าภาพเนี่ยนะคะจะออกมาเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันนะคะสิ่งที่จะได้รับนะคะก็คือ1เราเช่าเหมาลำนะคะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทก็รวมไปถึงชูชีพ แล้วก็ อุปกรณ์ดำน้ำนะคะก็คือจะเป็น หน้ากาก snorkel แล้วก็ ฟินนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศภาพนะคะมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะโอเคติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะป้ากับแม่ก็อยู่บนเฟอร์รารี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ วันนี้เราเปิดประทุนหน่อยนะป้า
จ้าโอ้โหแอร์เย็นเย็น
โอ้แอร์เย็นมาก
เปิดประทุนไปเลย
เปิดประทุนไปเลย
และนี่นะคะคือพี่คนขับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่ลงเรือแล้วนะคะซึ่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทของ Frogman นั่นเองค่ะ ดู และเราสมาชิกของเรานะคะก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือกันค่ะ ขึ้นลำที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปกบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนแสมสารนะครับพี่ ชุมชนแสมสารของเรานะครับจะประกอบด้วย9เกาะคุณพี่เคยมายังครับ ชุมชนแสมสารของเราจะประกอบด้วย9เกาะนะครับ9เกาะหลักนี้นะครับจะขึ้นอยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชและพันธุกรรม
นี่นะคะก็จะมีแบบพี่ที่เขาแบบสอนให้ลงไปสอนดำน้ำด้วย แล้วก็เราลงไปเอง หนึ่งลมหายใจเดียว
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะลงไป ดำน้ำกันแล้ว
ดีครับ
แต่จะบอกว่า
แรง
คือเที่ยงตรงก็น้ำใสหน่อย แต่ว่าแดดก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
แดดแรงมา
<laughs> จุดนี้นะคะเขาก็จะมีแบบเรือที่นำลงมาก่อนแล้ว
ก
เพราะว่าเรามาช้า ก็มีหลายลำหลายบริษัทมากเลยอะโอเค เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นน้ำใส
เราต้องเอาอะไรลงไปบ้าง
ก่อนลงไปดำน้ำนะคะ เขาก็จะให้เรา ใช้ snorkel นะคะ แล้วก็ GoPro
โอเค
เสื้อผ้า <laughs> แล้วก็ลมหายใจนะคะ ลงไป แม่พร้อมยัง
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ป้าพร้อมยัง
พร้อมจ้ะ ไปกัน
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมแล้วคุณพี่ลงมาเลยนะครับ
พร้อมแล้วลงเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้อุปกรณ์เบื้องต้นนิดนึง นะครับพี่เพื่อถ่ายรูปได้
แล้วเราก็มี ฟินเล็ก เลือกสีเขียวมา ไม่ใช่เลยหรอกเพราะมันมีไซส์ อุ้ยหน้าฟินเป็นสีเดียวกับไอ้นี่ป้าเลยอะ สีเดียวกับ
อันนี้สวยอุปกรณ์ดำน้ำค่ะ
snorkel ป้าเลยอะ อันนี้อุปกรณ์ดำน้ำป้านะคะ
น่ารัก
ใส่ยังไงคะเนี่ยแบบนี้
เออแบบนี้ดีไหม
พี่สอนแบบใช้แบบนี้ได้ไหมคะ
ตัวนี้ใช่ครับตัวนี้มันจะใช้ได้เหมือนกันแต่มันจะหายใจได้ทางจมูกแล้วก็ทางจมูกเลย
<laughs> ตอนนี้น่ารักนะ
ใช่
แต่ที่เรามาเดี๋ยวผมแนะนำอย่างหนึ่งคือของนะคุณพี่เรามาที่เรือเลย
เดี๋ยว
ของทุกอย่างไว้บนเรือแล้วก็
เพราะว่าเราเอาลงไปมันจะเจ้าที่
ค่ะ
หมวกก็ใส่ไม่ได้
จะมีแค่ผมแล้วก็ น้องเสือที่ขึ้นมาบนเรือ
อ๋อค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะป้า
คุณพี่หยิบอุปกรณ์ได้เลย
อันนี้เหมือนพวกแบบ เหมือนในการ์ตูนเลยอะ
แต่หายใจจมูกได้ไงเออหายใจในจมูกได้
<laughs> เหมาะกับการถ่ายภาพ
ครับ
ใส่ดิ
ถอดแว่นตาด้วยครับ
อ๋อ
คุณพี่ลงมาเลยเดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้อุปกรณ์เบื้องต้นนิดนึง
ไหน
ครับผม
สวยดี
เพื่อเราจะได้ไปใช้ที่อื่น
พี่ถ้าเกิดคนว่ายน้ำไม่เป็นนี่คือดำได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้
นี่แม่ไม่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ดำได้
ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ
หมายถึงว่าลงไปแล้วดำเลยอ่ะ
ใช่ครับดำเลย
เพราะว่ามันเที่ยงตรง
ใช่ครับยังไม่ดำเท่าไหร่ตอนนี้ก็เลย
ไม่อะไรเงี้ย
โทษนะครับ
ผิวจะดำเลย นี่หายใจได้เลย
หายใจได้ค่ะป้าแล้วทำไมมันบังตาอย่างนั้นน่ะ
หายใจทางจมูก แล้วพี่ยังไม่ได้ดึง
อ๋อ
ยังไงน่ะ
มันต้อง
อย่างนี้เหรอ
อันนี้นะคะจะเป็นการสาธิตการใส่
อ๋อดีมากเออนี่หน้ากากกันนำ
นี่นะคะกัน้น้ำแล้วที่ใส่บนหัว
เดี๋ยวต้องมาเสีย
ป้ามันต้องหันออกปะ
เออ
มาพี่ลงมาแล้วเลยครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพี่ลงไปใช้ข้างล่างนะครับสองข้างล่างมันจะสะดวกกว่า
เดี๋ยวลงไปเจอกันในน้ำนะคะ
ตอนนี้
และนี่นะคะก็เป็นจุดดำน้ำจุดแรกของเรานะคะ ไม่ต้องบรรยายเยอะเลยค่ะ น้ำใสสุดๆไปเลย
กัปตันโบนะคะจะพาทุกคนนะคะไปเกาะโรงหนังนะคะ เพื่อไปดำดูปลานีโม่ค่ะ ไปค่ะ สรุปแล้วนะแม่ไอ้ที่เราไปเรียนดำน้ำมานะเราก็
ได้มาไหม
ดำตรงหินโอ้ได้เยอะเลย ขนาดแม่ไปเรียนแม่ยังได้เลย
ได้เยอะ
เดี๋ยวเราจะไปตรง
แต่ใต้น้ำอึดอัดเนาะ
ไม่แต่เดี๋ยวเรากำลังจะไปตรงที่มันเป็นน้ำลึกก็อาจจะได้ลองเทสใจดู
กับเรือตูดเข้าดิ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณเกาะโรงหนังนะคะ
ตั้งใหม่ตั้งเรือใหม่แล้วเข้า
ซึ่ง เป็นจุดที่เราจะมาดำน้ำลึกกันนะคะ ตรงนี้คือที่จะดูนีโม่เลยใช่ไหมคะ และนี่นะคะจะเป็นกัปตันตัวจริงของเรา ไม่ ห่างจากเกาะแสมสารแค่นิดเดียวเอง เมื่อกี้นะเรามาจากตรงนู้นเรากำลังจะลงไปถ่ายกับนีโม่กันค่ะ
จ้า
ป้าลงไหมเอ่ย
ลงสิจ้ะ
ต้องลงนะป้ามาถึงแล้ว
ถูกต้อง
ป้าอย่าให้
อายุเป็นเพียงตัวเลขจ้ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขป้า
เหนื่อยมากนะ
จ้า
บอก
ป้าอย่าให้เหนื่อยมาก
กลัวป้าจะหมดลมเหรอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปกันแม่ลงไหม
ไม่
แม่ต้องลงดิ
ไม่เอาลึกขนาด
ตอนนี้นะคะ ป้ากำลังจะลงไปดูหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะไปดูหนังแล้ว
เกาะโรงหนังเกาะ
เกาะโรงหนังเรื่องอะไรดีป้า
นึกไม่ออก
เห็นไหมพอมาถึงเอาเรื่องแบบ
สวประจนภัย
อ๋อ เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์
ว้าว
โอเค
ใส่ทีตัวนี้เลยนะครับคุณพี่
มอไซค์อ่ะ
มาใส่ในน้ำนะครับใส่ในจุ่มขา
อ๋อ
พี่ลงไปเลยค่ะ
ครับผม
ป้าใส่
หน่วยกล้าตายคนแรก
ตีนกบป่ะ ไม่ได้ใส่ ใส่เหรอ
นี่ไงตีนกบ
ใส่เหรอ นี่ตีนคน
แล้วแม่ล่ะ
No
ตึง ป้าไม่ต้องกลัวเราเป็นฟ็อกแมน
เออ
เขามาต้อนรับเราเยอะเลย นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ธรรมชาติสมบูรณ์มากปลาเยอะ
มีปลานกแก้วด้วย
โอ้มีปลานกแก้ว
ข้างล่างมีปลานกแก้วด้วย
ว่าสีม่วง ไม่เป็นไรพี่มาเลยมาเลยนี่เห็นปลานกแก้วไหม เนี่ยสวยๆนี่เหมือนบินเลย นี่ นี่ตัวสีม่วงนี่ มันไม่เข้าแล้วคุณพี่ไม่เข้าเอ้ยอย่าล้างเรือนะครับอย่าล้างเรือ เดี๋ยวเรือจะบาดเรา มาเกาะนี้เลยครับ
โอเค โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อะไรนะแม่ ขึ้นไปจากเรือแล้ว
ดำน้ำเรียบร้อย
ดำน้ำเรียบร้อย <laughs> คนเรียนกับคนไม่เรียนมานะคะ ก็ดำเท่ากัน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย ส่วนตอนนี้นะคะ
เขาสอนนะ
ใช่ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังพาเราไปที่เอารถนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไป
รถ ไปคืนเครื่องต่างๆนานา
ใช่เอาอุปกรณ์ไปคืนด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่พัก คนตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่โรงแรม LK The Emerald Beach นะคะ ซึ่งที่เนี่ยโบเคยทำรีวิวเอาไว้แล้ว ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยดูนะคะ ก็อยากให้ย้อนกลับไปดูนะคะ หรือว่าเดี๋ยวโบจะมีติดลิงก์เอาไว้ทางด้านบนนะคะว่าเป็นคลิปรีวิวอันไหนเนาะ แล้วส่วนวันนี้นะคะที่มาพักที่นี่เนี่ยก็คือมันก็ใกล้กับสงกรานต์เนาะ ซึ่งมันก็ทำให้ห้องโรงแรมเนี่ยเต็มแล้วก็ราคาสูงมากๆเลย แต่ว่าวันนี้โบก็เลยจองแบบกระทันหันนะเนาะ จองก่อนเข้าพักนิดเดียวเองอะแต่ว่าได้ห้อง Pool Access นะคะ เดี๋ยวยังไม่เคยรีวิวบรรยากาศสระว่ายน้ำที่เนี่ยตอนกลางคืนให้ดูเลยเนาะ จะบอกว่าเมื่อกี้ย่องไปดูแบบคือสวยแล้วก็น่าลงไปว่ายมากๆเลยอะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ส่วนหน้าตาห้องพักนะคะ ก็จะคล้ายๆของเดิมนะคะ ลวดลายของผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยเนอะเนี่ย ก็คือจะมีสัญลักษณ์ LK แบบนี้เลย และด้านนอกนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเปิดประตูออกไป ก็จะเจอสระน้ำเลยจ้า นี่เลย ก็จะมีทางออกสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีลูกกรงเหล็กแบบนี้เนาะ สามารถแบบเปิดปิดได้ แล้วก็ทางด้านหน้า front นะคะ หมายถึงว่าหน้า beach เนี่ยเขาก็จะมีแบบ เห็นแสงตรงนั้นไหมตรงนู้นอะตืดนั่นน่ะเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็น beach bar อะไรแบบนี้ ถ้าใครแบบมาแล้วก็แบบอยาก drink อยากอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะออกไป drink ได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สระว่ายน้ำแล้วก็มีน้ำตกนะคะบรรยากาศกลางคืนคือสวยมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ นี่ใครเอ่ย เอ๊ะ นี่ใครเอ่ย ใครเอ่ย <laughs> แม่กับป้ามาถ่ายรูปเล่นกัน บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสวนนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่น่ารักมาก แล้วก็จัดตกแต่งได้สวยมากๆเลย อันนี้นะคะจะเป็นแบบห้องพักตอนกลางคืนที่เขาเปิดไฟนะคะ ดูสิทุกคนคือสวยมากอ่ะ เนี่ย สวยเนาะ นี่นะคะ โอ้ยสวยอ่ะ ชอบอ่ะ คือขนาดถ่ายกลางคืนนะคะ ยังสวยมากๆเลยค่ะ
สวยไหมแม่
โอ
ไม่ใช่เอาของตัวดิ
้ยสวยมาก
อ้าวของเขาเอา
เอาของตัว
ๆไม่รู้มองจากกล้องจะเห็นไหมนะคะ
เอาของตัว
ฮะ
เอาของตัว
โอ้ยถ่ายออกมาแบบสวยจริงๆจังๆ ทุกคนดู
ลองดู
โอ
นะโอ้
้ สวยมาก
<laughs> สวยมากมาก
สวยมากๆโอ้ยเนี่ยบรรยากาศ ไม่น่าเชื่อเลยว่ากลางคืนจะสวยขนาดนี้เนาะ
นั่นน่ะสิ
ส่วนเรานะคะก็ขอเดินถ่ายรูปชิวๆอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ คลิปหน้าคิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนต่อเนี่ย ก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของโบด้วยนะคะ โอเคค่ะ